คุยโขมงบ่าย3โมง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พบกันวันศุกร์ที่ 9 สิงหาคมยังเป็นวันที่
วันศุกร์แล้ว
สร้างข่าวดีต่อเนื่องนะครับสำหรับเรื่องของกีฬาโอลิมปิกจากฝรั่งเศสครับ ตามที่พาดหัวข่าวนั้นการบ้านการเมืองนะกับชัดเจนแล้วสำหรับพรรคก้าวไกลแต่หลายคนนะครับตอนนี้ ดูข่าวจบแล้วสงสัยจะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดหรือกลับไปท่องเที่ยวหรือกลับบ้านกลับช่องหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าหยุด 3 วันโดยเฉพาะวันที่ 12 สิงหาคมวันจันทร์หน้าเป็นวันแม่ด้วยคุณเดชา
ค่ะก็ขอให้มีความสุขกับวันหยุดยาวนะคะแต่วันนี้มีเรื่องของคนสองคนนี้ในช่วงแรกที่เราจะพูดกันค่ะคงเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก
ครับ
เวฟ วีรพลกับเท้ง
ครับ
ณัฐพงษ์
น่าโอ้ยไม่ใช่ว่าพ่อเป็นลมที่จังหวัดสุรินทร์นะครับแม้กระทั่งเจ้าตัวคุณเดชานะโค้ชต้องประคองออกจากเวทีครับ
ยืนไม่อยู่ตามๆกัน
หลังจากที่ชัยชนะนะครับของเวฟ วีรพลวิชุมาครับ
นี่
นี่ครับ จอมพลังหนุ่มอายุเพียง 19 ปีครับ
ยังเด็กอยู่
สู้สุดใจแล้วครับวันนี้ฮึดเลยครับ กลับมาคว้าเหรียญทองเหรียญเงินนะครับ ยกน้ำหนักรุ่น 73 กิโล โอลิมปิกคราวนี้แหละครับนับเป็นว่าเป็นนักกีฬาที่อายุน้อยที่สุดรุ่นนี้ครับ ซึ่งวันที่ 10 ก็คือวันพรุ่งนี้เองครับน้องจะอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ครับ การคว้าเหรียญโอลิมปิกคราวนี้นะครับนี่นะวีรพลทำให้นะความฝันของเจ้าตัวนั้นเป็นจริงขึ้นมาแล้วก็สำเร็จด้วยครับเด็กหนุ่มบ้านนอกจากจังหวัดสุรินทร์ก็จะได้รับเงินประมาณสัก10 ล้านบาทเศษๆนะครับคุณเลชานี่นะเป็นเงินจากไหนบ้างนะครับการกีฬาเอาเลย7 ล้าน3 แสนบาทครับจ่ายเป็นก้อนอัตรา50%ส่วนอีก50%นะครับแบ่งจ่ายเป็นรายเดือนก็ได้นะครับ4
อ้าว
ปีเงินเดือนจากคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยอย่างนี้เดือนละ10,000 บาทครับเป็นเวลาตั้ง 20 ปี เป็นเงิน2 ล้าน 4ครับแล้วก็จากบริษัทโอสถสภามหาชนด้วย 500,000 บาทรวมเป็น 10 ล้านเศษๆครับ นี่เป็นวินาทีนะครับที่น้องชนะมาแล้วแล้วก็สร้างรอยยิ้มยกมือไหว้คนรอบสนามแล้วก็คล้องเหรียญเงินไปครับ
เชียร์ใจขาดแล้วค่ะคุณสุวิทย์นี่คือภาพการเชียร์เมื่อคืนนี้ที่บ้านเกิดจังหวัดสุรินทร์ค่ะน้องเวฟจะยกหนักขนาดไหนคนศีขรภูมิยกหนักกว่าค่ะช่วยกันฮึบฮึบฮึบทั้งคืนเลยนะคะนำโดยพ่อนินและแม่จันทราวิชุมาพ่อกับแม่นี่ลุ้นเกาะอยู่หน้าจอทั้งคืนจุดธูปจุดเทียนบนบานศาลกล่าวกับหลวงสิงห์ธรรมสาโรค่ะบอกว่าช่วยลูกด้วยเหรอช่วยเวฟด้วยนะช่วยกันยกอ้าวผ่านแล้วดีใจกันโบกธงชาติกอดกันอู้จะเป็นลมค่ะนี่คืออ้าวไปแล้วร่วงไปแล้วค่ะ
ครับ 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 พ่อครับ
คุณพ่อนินนะคะโอ้ยด้วยความดีใจนะพ่อนะ
พ่อแม่ ครับ
ดูแม่กับน้ำตาคลอกันไปตามๆกันปู่ย่าตายายร้องห่มร้องไห้กอดกันนะคะนี่คือน้ำตาแห่งความปลื้มปิติค่ะพ่อบอกว่าเวฟเขาตั้งใจมากพ่อเองก็ดีอกดีใจเป็นลมล้มพับกันไปแบบนี้
ครับ
เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ไม่คิดว่าจะได้คุณสุวิทย์ที่ไปบนหลวงสิงห์เนี่ยก็เพราะว่าอยากให้ช่วยลูกชายด้วยลูกชายอายุแค่19เท่านั้นเองคะแนนก็ตามคู่แข่งเข้ามาแล้วพอมาช่วงท่า
ครับ
clean and jerk แหมมันบีบหัวใจนั่งไม่ติดผุดลุกผุดนั่งแล้วคะแนนก็ตีขึ้นมาเรื่อยๆตีตื้นขึ้นมาพ่อก็หัวใจจะวายค่ะสุดท้ายจบด้วยได้เหรียญเงินไปครองแหมมันบีบหัวใจพ่อพูดไม่ออกบอกไม่ถูกร้องไห้เลยดีกว่าแม่ก็บอกว่าแม่ก็เป็นลมไปหลายรอบแล้วแต่ทั้งหมดนี้ขอแสดงความยินดีกับลูกชายด้วยขอบพระคุณคนไทยทุกคนนะคะที่ส่งแรงใจเสียงเชียร์มาเชียร์ลูกชายลูกเก่งมากจริงๆทำอะไรไม่ถูกเลยทีแรกเห็น
อืม ครับ อื ม ครับ เออ ครับ อืม ครับ
แม่บอกว่าเห็นลูกอ่ะไม่กล้าดูนะคือพ่อเนี่ยกล้าดูแต่สุดท้ายก็ร่วงค่ะแม่เนี่ยปิดตาเลยบอกว่าดูไปก็กลัวว่าลูกจะยกไม่ขึ้นใจไม่ดีเพราะว่าอยู่อันดับ9ใช่ไหมไม่คิดไม่ฝันว่าแต้มลูกจะตามมาจนได้เหรียญเงินค่ะพอ
เออ อืม ครับ
2-3 ครั้งแม่ไม่ดูแม่ก็นึกถึงว่าให้หลวงปู่สิงห์หลวงสิงห์หลวงสิงห์ช่วยลูกหันมาอีกทีเอ้าลูกยกขึ้นแล้วจากนี้แม่กับพ่อจะจูงมือกันไปก้มกราบรูปของหลวงปู่สิงห์ที่อยู่ข้างจอมอนิเตอร์นั่นแหละ
อืม ครับ โอ้
แล้วก็จะไปบนบานอะไรที่บนไว้ก็จะไปแก้บนด้วยนะคะสุดท้ายได้เหรียญเงินมาครองโอ้คุณสุวิทย์
ครับ อืม ครับ โอ
ชาติ้อื่นเขาไม่มีนะคือเขาได้เหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดงเขาก็กลับบ้านไปเฉยๆ
ครับ ใช่ใช่ครับ
ของเรานี่เป็นยังไงอะทั้งจังหวัดทั้งประเทศนะคะอยู่ในบรรยากาศเดียวกันหมดดีอกดีใจปลื้มใจเนาะอายุ 19สำเร็จขนาดนี้
ครับ อืม นะ นะครับ คนต่างจังหวัดนะครับที่ว่าได้เหรียญเงินนะครับน้องเข้าฟ่างคนหนึ่งไปก่อนหน้านี้แล้วครับคนนี้ก็วีรพลนะครับ
อีกคนนะ
คนแรกก็อยู่จังหวัดไหนล่ะครับจังหวัดศรีสะเกษแล้วก็คนต่อมาจังหวัดสุรินทร์อยู่ใกล้กันนะครับสองจังหวัดนี้โดยเฉพาะจังหวัดศรีสะเกษนะครับตอนนี้กีฬากำลังมาแรงเห็นไหมครับ นักตบวอลเล่เงี้ยคุณเลชานะครับมาจากศรีสะเกษเยอะนะครับเพราะว่าเขามีการนี่นะตั้งโรงเรียนนะครับโรงเรียนราชประชาเนี่ยขอนี่นะ
ค่ะ อุ้ย โรงเรียนกีฬา
แล้วก็เป็นโรงเรียนกีฬาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเขาสร้างคนมากครับนี่นะเอาเป็นความฝันของเยาวชนไทยเรานะครับ
ดีค่ะส่งเสริม
ข่าวดีไปแล้วเรื่องของการกีฬาครับต่อไปเป็นเรื่องของการบ้านการเมือง
อ้าว
ผมคิดว่าท่านผู้ชมนะครับทราบข่าวแล้วว่าอดีตพรรคก้าวไกลนั้นในที่สุดแล้วนะครับก็ได้พรรคใหม่แล้วก็ขออนุญาตก่อนเกริ่นนำตรงนี้ก่อนครับ วันนี้นะครับเป็นไปตามคาดการณ์ที่พรรคอดีตพรรคหัวหน้าพรรคก้าวไกลแล้วก็บรรดาแกนนำของพรรคก้าวไกลนะครับที่บอกว่าวันนี้จะมีการประชุมกันในช่วงสายๆแล้วก็ตอนเที่ยงจะแถลงข่าวอย่างเป็นทางการว่าใครจะเป็นหัวหน้าพรรคแล้วมายังไงแล้วเป็นไปตามคาดนั่นก็คือว่าครับประชุมโดย ใช้สถานที่ที่เดิมนะครับอาคารไทยสมิตรวมทั้งนะครับมีคณะกรรมการบริหารพรรค ถิ่นกาขาวชาวิไลครับคุณเนชาอันนี้เป็นไปตามคาดเลยครับ
ค่ะ
มาเอาคณะกรรมการบริหารพรรคมาประชุมด้วยแล้วก็บรรดาอดีตสสพรรคก้าวไกลก็มาทั้งหมดในที่สุดแล้วก็เคาะออกมาแล้วคุณเรชาว่านะครับจากพรรคถิ่นกาขาวชาววิไลนั้นจะเป็นพรรคประชาชนโดยมีการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วว่าใครจะเป็นหัวหน้าพรรครองหัวหน้าพรรคแล้วก็เลขาธิการพรรคครับ
อ้าวก็ผิดความคาดหมายไปเยอะนะคะแต่ก็บรรยากาศชื่นมื่นแบบนี้ค่ะ
ครับ
ส้มกันทั้งพรรคละค่ะและไม่มีงูส้มไม่มีงูเห่าค่ะวันนี้เปิดตัวพรรคประชาชนเดินหน้าเพื่อขับเคลื่อนและเพื่อประชาชนค่ะโดยหัวหน้าพรรคชื่อนี้ไม่เคยได้ยินมาก่อนนะตอนแรกคิดว่าจะเป็นคุณสิริกัญญานะคะแต่สุดท้ายจบที่นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหรือว่าคุณเท้งค่ะนี
ครับ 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 น่ี่ครับ
หนุ่มวัย 37 ปีครองตำแหน่งหัวหน้าพรรคค่ะตามมาด้วยคุณสรายุทธใจหลักเลขาธิการพรรคณัฐวุฒิบัวประทุมนายทะเบียนพรรคนางสาวชุติมาคชพันธ์เหรัญญิกพรรคแล้วก็นายพิจารณ์เชาวพัฒนวงศ์กรรมการบริหารพรรคค่ะนี่คือบรรยากาศ
นี่
การแถลงเปิดตัวแบบสดๆร้อนๆจบไปเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะเดินหน้าขับเคลื่อนเพื่อประชาชนก็เลยตั้งชื่อพรรคนี้ค่ะพรรคประชาชนง่ายๆแบบนี้เลยนะคะคุณณัฐพงษ์นั้นเคยเป็นอดีตรองเลขาธิการพรรคก้าวไกลนะคุณสุวิทย์นะ
ครับ ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
และวันนี้เป็นหัวหน้าพรรคพลังประชาชนค่ะมากับคุณสราวุธใจหลักนะคะและคุณสิริกัญญาที่เห็นอยู่ข้างๆนี้ค่ะคุณสิริกัญญาตันสกุลได้มาพูดหลายเรื่องที่น่าสนใจมากเลยคุณไอติมพริตก็อยู่ใกล้ๆด้วยนะคะร่วมกันแถลงเปิดตัวค่ะคุณณัฐวุฒิเป็นหัวหน้าคนใหม่แล้วก็บอกว่าวันนี้นะคะพรรคก็ได้แสดงให้เห็นแล้วว่าเรายังรักยังเป็นปึกแผ่นกันเหมือนเดิมไม่มีงูเห่าสีส้มสักตัวหนึ่งเรารวมพลังกันย้ายบ้านมาอยู่ที่นี่ภายใต้ชื่อบ้านใหม่ว่าพรรคประชาชนค่ะกระบวนการทั้งหมดเนี่ยทำให้ประชาชนเชื่อมั่นว่าอดีตพรรคก้าวไกลอดีตพรรคอนาคตใหม่เป็นสถาบันทางการเมืองไปแล้วและจากนี้เราจะทำเพื่อประชาชนร่วมกันค่ะการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นคืออะไรคุณสุวิทย์ตั้งเป้าเลยนะคะคุณเท้งบอกว่าปี
ครับ ครับ ว่า
2570 จะเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลคือพรรคพลังประชาชนพรรคประชาชนนี้ ที่จะใช้พลังประชาชนรวบรวมให้พรรคเราเป็นพรรคเดียวในการตั้งรัฐบาลในปี 2570 ชนะการเลือกตั้งเป็นรัฐบาลพรรคเดียวให้จงได้
ครับ
อันนี้คือวัตถุประสงค์ของการตั้งพรรคนะคะมากัน้ครบเลยแล้ววันนี้ก็มีการบอกว่าโครงสร้างของพรรคจะเป็นอย่างไรบ้างจะเติบโตไปในทิศทางไหนและจะบริหารประเทศแบบทิศทางไหนก็มีเสียงเมาส์เสียงลือมีเสียงโจษจันกันว่าอ้าวแล้วคุณสิริกัญญานะไหนว่าจะเป็นหัวหน้าพรรคนอนมานั่งมาแล้วทำไมไม่ได้เป็นนะคะคุณสิริกัญญาพูดไว้น่าสนใจค่ะบอกว่าที่ผ่านมาก็เดากันเยอะว่าดิฉันเนี่ยจะได้เป็นหัวหน้าพรรคแล้วดิฉันก็ไม่ได้พูดอะไรมากนะคะวันนี้อยากจะบอกเลยว่าตัวเองอ่ะเป็นหนึ่งในคนที่คิดว่าจะเป็นหัวหน้าพรรคแต่วันนี้คุณสิริกัญญาเองนั่นแหละค่ะที่เป็นคนเสนอชื่อคุณเท้งไป
โอ ครับ ครับ ครับ
แล้วก็อยากจะให้คุณเท้งนั้นเป็นหัวหน้าพรรคนะคะ
อ๋อครับ
อยากจะให้คนรุ่นใหม่ที่มีความสามารถและไม่ประสงค์ที่จะแข่งขันอะไรกับคุณเท้งสรุปไม่ได้มีการเลือกเป็นนอมินีว่ามีกี่คนระหว่างคุณสิริกัญญาหรือว่าคุณเท้งณัฐพงษ์ไม่ใช่แบบนั้นนะคะคุณสิริกัญญาคือคนที่เสนอชื่อคุณเท้งณัฐพงษ์และคุณเท้งณัฐพงษ์ก็ได้เป็นหัวหน้าพรรคประชาชนไปถามว่าทำไมเป็นอย่างนี้คุณเท้งณัฐพงษ์เป็นใคร
ครับ อ๋อครับ เออ
ได้ข่าววงในมาว่านี่คือสายตรงของคุณธนาธร
ว่า อ๋อครับ
อดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ก็แสดงว่าตรงกันมาจากตั้งแต่ตอนนั้นแล้วค่ะคุณเท้งนั้นเดี๋ยวจะมีประวัติมานะคะว่าเขาเป็นใครมาจากไหนนะคะแต่ตอนนี้คุณเท้งบอกว่า
เออ อืมครับ
100,000 สมาชิกพรรคอดีตพรรคก้าวไกลณวันนี้อยากจะให้มาร่วมกันเปลี่ยนแปลงประเทศไปด้วยกันค่ะ
อา อืม
ตั้งเป้าว่าจะขอเงินที่จะรวบรวมสมทบทุนขับเคลื่อนกิจกรรมทางการเมืองให้ได้ครบ10
ครับ
ล้านบาทนะคะอาจจะมีการบริจาคซึ่งตอนนี้เนี่ยอยู่ในเว็บไซต์หรือว่าใน Facebook ของพรรคก้าวไกลนะคะอดีตพรรคก้าวไกลหรือว่าพรรคใหม่เนี่ยเขาก็บอกว่าเริ่มมีเงินบริจาคหลั่งไหลเข้ามาหลายล้านบาทแล้วนะคะและจะให้ได้เงินรวดเร็วในวันที่
อืมครับ เออ
10 นี้จะมีการจัดกิจกรรมทั่วประเทศเพื่อเปิดรับสมาชิกและรับบริจาคเงินกันต่อไปค่ะไปดูประวัติของคุณเท้งกันบ้างคุณสุวิทย์เป็นใครมาจากไหนยังไง
อา ครับ อ๋อ เออครับนี่นะ ครับเป็นใครเลยครับนี่นะ
ค่ะ
ก็เป็นนักธุรกิจนมครับอายุ37ปีคนนี้เองนะครับคุณเท้ง
นี่หน้าเด็กมาก
ได้รับความไว้วางใจวันนี้นะครับก็คือว่าแสดงบทบาททางการเมือง มานานแล้วครับท่านผู้ชมจำได้ไหมครับขณะที่ยุบพรรคอนาคตใหม่ตาโน้นนะครับเอาแล้วทำไงครับสถานที่ทำการพรรคไม่มีครับก็ไปใช้อาคารสถานที่การทำธุรกิจของคุณเท้งนี่เองครับอยู่พื้นที่ฝั่งธน
โอ้
นี่นะก็อยู่มาตลอดแล้วครับ
ก็ทำอสังหา
จนกระทั่งนะครับมาเป็นสส2สมัยที่ว่านี้อยู่ที่บัญชีรายชื่อครับ เลือกตั้งนะครับในพื้นที่กรุงเทพมหานครคนนี้ก็เป็นหัวแรงแต่ที่น่าสนใจคุณสมบัติพิเศษของเขา
ยังไงคะ
บอกว่านะครับเป็นคนประสานสิบทิศได้ดีว่าอย่างนั้น
อ๋อ
ประสานพรรคการเมือง อื่นหรือประสานแกนนำคนอื่นๆหรือประสานหน่วยงานต่างๆนะครับสามารถทำได้ดีหลายคนอาจจะบอกว่าโอ้ทำได้ดีนะครับเพราะว่ามีบารมีหรือเปล่านะครับบารมีเอาก็ดูเรื่องเงินก่อนครับ
หรือเปล่า
ถ้าดูโปรไฟล์นะครับบัญชีรายชื่อเหรอครับเรื่องของเงินทอง
รวยไหม
นะครับต้องบอกเสี่ยเท้งคุณเดชานะพร้อมกับภรรยานะครับมีบัญชีทรัพย์สินประมาณสัก400กว่าล้านครับ
โอ้โห โอ้โห
400 กว่าล้านธรรมดาที่ไหนล่ะเพราะว่าคุณพ่อนะครับก็ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มาก่อนโน่นนี่ก็เป็นทายาทนะครับรุ่นสู่รุ่นมาแล้วนะเอาการศึกษาเลยครับก็เรียนในพื้นที่กรุงเทพมหานครโรงเรียนเทพกิจโรงเรียนทวีทาภิเษกนี่เองครับแล้วก็ไปจบคณะวิศวะของจุฬามาด้วย
อ๋อ
รวมทั้งไปเรียนต่างประเทศมานะแล้วก็มาทำงานนะครับเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจส่วนตัวมาเยอะในที่สุดก็มาสู่แวดวงทางการเมืองอายุก็เพียง37 ปีเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นอนาคตก็ยังไกลคุณนิรจานี่นะเพราะไกลตรงนี้นะครับเป็นยังไงทำงานด้านการเมืองนะครับก็บอกว่าเป็นสายตรง จากคุณธนาธรนะครับเพราะว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีกัน เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ที่ดีนะครับกับอดีตหัวหน้าพรรคมาเก่า รวมทั้งตนเองเป็นคนหนุ่มด้วยนะครับ เมื่อคืนนี้เท่าที่ทราบข่าวนะครับที่บอกว่าเขาเถียงกันว่าตกลงจะเป็นชื่อคุณสิริกัญญาหรือคุณเท้งที่ว่านี้คุณสิริกัญญาหรือคุณไหมนี่นะครับเถียงกันมานานแล้วแต่ไม่ใช่ว่ามายกมือเอาคุณเท้งเท่าไหร่คุณสิริกัญญาคุณไหมเท่าไหร่ไม่ใช่นะครับเมื่อสักครู่นี้คุณนิรชาก็บอกแล้วบอกว่าคุณสิริกัญญาบอกว่าเป็นคนเสนอชื่อคุณเท้งเองนะครับแต่ที่สุดแล้วนะครับสมาชิกก็บอกว่าเอาใครล่ะครับทุกคนก็บอกเห็นช่วยนะครับว่าเอาคุณเท้งก็ทุกคนก็ยกมือให้หมดเลยเพราะฉะนั้นได้รับความไว้วางใจคนนี้เป็นประวัติคร่าวๆนะครับอันนี้เนี่ยประวัติสำหรับหัวหน้าพรรคคุณนิรชานะ
สิริกัญญาหรือเปล่า อืม ค่ะ
แต่ผมอยากจะบอกต่อไปนิดนึงนะครับว่าพรรคใหม่ นี่นะพรรคประชาชนที่ว่านี้คุณไอติมก็บอกทำไงครับ มาจากประชาชนทำงานเพื่อประชาชนว่าอย่างนั้นนะอนาคตก็สู่เป้าหมายเป็นเรื่องของประชาชนถ้าพูดถึงระบอบประชาธิปไตยใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็น
อืม
คนที่บอกว่าเป็นคนที่บอกว่าเสนอระบอบประชาธิปไตยเป็นลักษณะวิชาการเลยครับไม่ว่าจะเป็นอริสโตเติลไม่ว่าจะเป็นเพลโต
ยังไงอ่ะ
ระบอบประชาธิปไตยทำงานเพื่ออะไรครับนี่นะ เพื่อประชาชนนะครับมาจากประชาชนแล้วก็เป้าหมายก็คือว่าสู่ประชาชนเพราะฉะนั้นหลายคนก็บอกว่าโอ้ชื่อพรรคนี้นะครับแม้กระทั่งคนที่บอกว่าอยู่ในแวดวงทางการเมืองเขาบอกว่าโอ้จะไปร้องมาเอาชื่อพรรคประชาชนได้อย่างไรบ้างเอาก็สุดแท้แต่คุณนายชาก็ว่าไปนะแต่โลโก้ของเขาเป็นยังไงบ้างครับโลโก้เขาเอามาผสมผสานกันครับ
อืม ค่ะ เหมือน
พรรคอนาคตใหม่เมื่อก่อนนะครับเป็นยังไงบ้างแล้วก็พรรคก้าวไกลนะครับเป็นยังไงบ้างแล้วก็มาสู่พรรคประชาชนก็เป็นรูปสีเหลี่ยมนี่ครับนี่นะดูภาพดู
อนาคตใหม่ ก้าวไกล อย่างนี้เลยอ่ะก็หมุนไปประชาชน
ครับนะ นี่ครับว่า พรรค เดิมๆพรรคเดิมมาเป็นยังไงบ้างนะครับมาสู่พรรคใหม่แล้วก็มาสู่พรรค ประชาชนตรงนี้นี่ก็โลโก้มาแบบนี้เองครับนี่นะภาษาอังกฤษก็ว่า PP อุดมการณ์พรรคประชาชนนะครับคืออะไรยังไงบ้างนี่ครับนี่เขาก็ขึ้นชาร์ตแบบนี้แหละครับสำหรับพรรคใหม่ที่เขาใช้โซเชียลเก่งนะครับก็ต้องขึ้นแบบนี้คุณอาจารย์นี่นะ
People's Party ค่ะ ใช่แล้วคุณเท้งนี่โอ้โหเคยเป็นผู้บริหารมาเยอะจบวิศวะคอมจุฬามานะคะเนี่ยเป็นผู้บริหาร absolute.co.th ค่ะแล้วให้บริการ
อย่า ครับ ครับ ครับ
Cloud Solution ที่คุณสวิทย์บอกนะว่าเรื่องคนเรื่องประสานงานเรื่องเทคโนโลยีเรื่องแพลตฟอร์มใหม่ๆเนี่ยคนนี้เก่งมากนะแล้วย้อนประวัติไปดูนะคะเมื่อปี
ครับ ครับ
62 เป็นสสกทมได้รับเลือกตั้งมาแล้วปี 66 ที่ผ่านมาค่ะเป็นอดีตสสพรรคก้าวไกลใช่ไหมก็เป็นสสบัญชีรายชื่อนะครั้งนั้นนะคะก็ดำรงตำแหน่งจนวันสุดท้ายเหมือนกันจนพรรคโดนยุบไปเนี่ยนะคะก็ถือว่า
ครับ ใช่ครับ ครับ อ้าว ครับ
เป็นคนคนหนึ่งที่เป็นความหวังของประชาชนและความหวังของอนาคตใหม่อดีตของสสเขานะ
อ้าวครับ อันนี้เป็นการจัดองคาพยพนะครับถ้าพูดภาษาทางการเมืองคุณเนชา การจัดองคาพยพเบื้องต้นก็คือว่าได้ตัวคนละ ได้หัวหน้าได้รองได้เลขาแล้วก็บรรดาสมาชิกนะครับแต่บรรดาสมาชิกที่จะเป็นสสนี้นี่นะจะต้องหาพรรคสังกัดภายใน60 วันใช่ไหมครับก็หนีไม่พ้นแล้วก็คือเป็นพรรคนี้แล้วยังไงต่อไปนะครับพรรคนี้อันนี้เป็นสสครับแต่เรื่องของพี่น้องประชาชนนะครับตามทะเบียน แล้วก็ตามกฎหมายพรรคการเมืองนะครับจะต้องมีประชาชนนะครับเท่าไหร่นี่นะก็มีการรณรงค์กันครับอย่างเช่นวันพรุ่งนี้นะครับก็จะมีการรณรงค์กันเชิญพี่น้องประชาชนมาสมัครเป็นสมาชิกให้มากที่สุดเขาบอกว่าขอเป็นแสนคนแล้วเส้นทางต่อไปนะครับว่า พรรคการเมืองนี้นะครับจะเดินหน้าหาเสียงแล้วก็ชิมลางทางการเมืองอย่างไรบ้าง ทุกคนในพรรคนี้ก็บอกกันนะครับเลือกตั้งนายกอบจ.ราชบุรีวันที่1กันยายนนี้ไปพิสูจน์กันไปช่วยกันแต่ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งวันนั้นเขาก็ต้องไปหาเสียงแน่นอนอยู่แล้วครับเวทีต่อไปโน่นครับที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับหาเสียงเลือกตั้งซ่อมแทนหมออ๋องเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเวทีทางการเมืองที่จะมีการต่อสู้ต่อไปเพราะฉะนั้นก็จับตาดูก็แล้วกันตรงนี้นะครับนี่นะ
โอ้เอาละ
นะ
จบไปสำหรับพรรคใหม่ลุ้นกันมาตั้งนานนะคะว่าจะพรรคชื่ออะไรใครเป็นหัวหน้าพรรค
ครับ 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 เป็นไงดูข่าวกันต่อนะครับเป็นอุทาหรณ์ใหญ่ได้ยิ่งนะครับสำหรับคนที่ว่าหลับในครับเดินซื้อของอยู่ตลาดแท้ๆหลับในปิกอัพพุ่งชนเลยครับโอ้โห
หลับ เอ้า
นี่ครับนอนเจ็บเลยครับ
นอนต่ออีก
เช้านี้เองครับ
ค่ะ
ปิกอัพนะครับที่ ขับมาโดยนายทองอรัญญวาสครับเป็นชาวตำบลสำริดอำเภอพิมายโคราชครับคันนี้แหละครับชนที่เจ็บอยู่ตรงนั้นขาหักครับบุญเลิศพุทธธรรมครับอายุ50ปีนะครับขณะที่กำลังเดินซื้อของอยู่ในตลาดสดพิมายครับ จู่ๆนะครับปิกอัพชนเปรี้ยงไปเลยคุณเดชาขาหักครับต้องปฐมพยาบาลแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโชเฟอร์แหละครับหลับในตอนนั้นเองครับโอ้โหครับมีในตลาดนะครับถ้าสมมติว่าหลับในอยู่บริเวณข้างนอกนะครับที่บอกว่าใช้ความเร็วมากหน่อย เห็นไหมครับมันอาจจะเกิดสูญเสียมากกว่านี้ก็ได้เพราะฉะนั้นเป็นอุทาหรณ์อย่างดียิ่งนะครับสำหรับเรื่องของหลับในครับ
โอ้อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะไปดูรถเฉี่ยวกันบ้างไหปลาร้าแตกเลยคุณสุวิทย์
นะ เอ้า เหลือชดอะไรอ่ะ
ไหปลาร้านี่ไม่ใช่ไหที่ใส่ปลาร้านะคะไหปลาร้าที่ไหลเนี่ยค่ะนี่คือภาพวงจรปิดนะคะที่จับภาพมาได้ว่าเหตุการณ์อุบัติเหตุค่ะรถเฉี่ยวชนกันทำให้เกิดอุบัติเหตุแล้วก็คนเจ็บก็เจ็บตัวไปแบบนี้ค่ะกล้องวงจรปิดบันทึกภาพได้เมื่อวันที่
โอ้ ครับ ครับ
24 กรกฎาคมที่ผ่านมาตอน 7:30 ค่ะแท็กซี่เห็นไหมแท็กซี่สีเหลืองมาก็ไม่รู้ว่าใครขับนะคะก็มาชนรถกระบะค่ะ
ครับ
คนที่อยู่เลนขวาได้รับบาดเจ็บกันไปนะคะเหตุการณ์นี้โชคดีที่มีคนบันทึกภาพเอาไว้ได้เลยเอามาเป็นหลักฐานค่ะล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวก็ลงไปที่เกิดเหตุแล้วนะคะพบว่าพี่ชายของคุณสมเกียรติผู้บาดเจ็บเนี่ยค่ะเขาบอกว่าเขาก็ไม่ยอมนะเพราะว่าดูแล้วน้องเขาก็เจ็บเยอะค่ะแล้วเขาก็มีหลักฐานมาครบก็อยากจะให้ดำเนินคดีปรากฏว่าพนักงานสอบสวนก็ลงบันทึกประจำวันไว้ว่าอ้าวผู้บาดเจ็บล้มไปซะเองว่าอย่างนั้นซึ่งมันขัดกับภาพในกล้องวงจรปิดค่ะแล้วไหปลาร้าหักเนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กๆต้องเจาะคอใส่เครื่องช่วยหายใจ
ครับ ครับ
ตอนนี้อยู่ในห้องฉุกเฉินนะคะผู้บาดเจ็บ
อืมครับ
พอดูภาพวงจรปิดเห็นไหมว่าน้องเขาไม่ได้ล้มเองแท็กซี่ขับมาเฉี่ยวแล้วลงบันทึกประจำวันไว้ก็ไม่ตรงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในภาพกล้องวงจรปิดก็เลยอยากมาบอกผู้สื่อข่าวนะคะว่า
เออ อา ครับ เออ
เหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้และอยู่ในห้อง ICU มา 12 วันแล้วจะทำอะไรได้บ้างค่ารักษาพยาบาลก็ไปถึงไหนต่อไหนแล้วแล้วก็ไม่รู้จะออกได้เมื่อไหร่ค่ะพยานแถวนั้นป้าดำที่ขายไก่ย่างก็บอกว่าโอ้สงสารจังเลยนี่อยากให้ตำรวจ
อืม ครับ เออ
ดูแลคดีนี้ให้หน่อยค่ะหรือจะไล่กล้องวงจรปิดก็ได้จะได้รู้ว่ารถคันที่มาเฉี่ยวชนนั้นเป็นใครแล้วก็มาช่วยดูแล้
เออ ครับ โอ
มาเยี่ยมมารับผิดชอบมาเยียวยาเขาบ้างก็ดีค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตำบลพลับอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีอยู่หน้าหมู่บ้านเศรษฐศิริเลยนะไม่ใช่ที่เปลี่ยวด้วยถนนใหญ่อย่างนี้เลย
เออ ครับ อืม อ้าวครับ โอ้อ้าว ช่วงหน้านะครับจะเป็นข่าวใหญ่สำหรับพี่น้องชาวจังหวัดฉะเชิงเทราครับบ่าย
ค่ะ
3ขณะนี้ครับ ปรากฏว่าช้างป่าออกมาหากินอาละวาดนะครับ4ตัว
อ้าว โอ้
แต่ปรากฏว่าจับไม่ได้นะครับเจ้าหน้าที่กำลังพยายามนะครับใช้ยิงยาสลบแต่ยาสลบยิงที่ว่านี้ถ้าโดน พานะครับช้างจะแตกกระเจิงหมดเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้ขอร้องพี่น้องประชาชน
จะไปที่อื่นอีก
5-6 หมู่บ้าน อยู่ในที่ตั้งครับเดี๋ยวมาครับ
เดี๋ยวกลับมาค่ะ
คุยโขมงบ่าย3โมง
เช่นเดียวกันข่าวต่อไปนะครับเป็นข่าวใหญ่ครับ ช้างป่า4ตัวครับบุกรุกมาในพื้นที่ตำบลเขาหินซ้อน อำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับปรากฏว่าเข้ามาบุกรุกทำร้ายร่างกายของผู้คนและก็บ้านเรือน
โอ้โหหิวมั้ง
เดินอาดมาตรงนี้กินทุกอย่างที่ขวางหน้าครับของชาวบ้าน แม้กระทั่งร้านสะดวกซื้อเข้าไปกินหมด4ตัวครับคุณเดชา วันนี้นะครับดร.ก้องเกียรติเต็มจำนาน ผู้ชำนาญการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่2ศรีราชาประสานกับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับ ว่านะครับ4ตัวนี้กำลังออกอาละวาดพี่น้องประชาชนเพราะฉะนั้นวิธีการก็คือว่าต้องเอากลับคืนสู่ธรรมชาติครับ เขามาจากไหนล่ะครับมาจากเขตรักษาสัตว์ป่าพันธุ์สัตว์ป่านะครับเขาอ่างลือในเพราะฉะนั้นวิธีการนี้ก็คือว่าต้องสนธิกำลังกับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายครับ ทุกฝ่ายที่ว่านี้ประมาณสัก100 คนนะครับ ทำการยิงยาสลบครับมีสัตวแพทย์อยู่ด้วยยิงยาสลบเห็นไหมครับประชุมกันครับเพื่อที่จะทำความเข้าใจในการที่บอกว่าทำยังไงนะครับที่จะจับช้างคืนสู่ธรรมชาติด้วยความปลอดภัยทั้งช้างและก็ตัวคนครับมีข้อมูลที่น่าสนใจมากนะครับจากสัตวแพทย์บอกว่า4ตัวนี้มันทั้งนะครับเสี่ยงแล้วก็ยากด้วยนี่อุปกรณ์นะครับที่จะมีการใช้ขนช้างตอนนี้ช้างมาอยู่ที่ตรงบริเวณวัดเขาเจริญสุขแล้วครับพี่น้องประชาชนหมู่ที่4หมู่ที่10หมู่ที่11 12ตำบลเขาหินซ้อน ตอนนี้เจ้าหน้าที่ประกาศเลยครับว่าอย่าเพิ่งออกจากบ้านหรืออย่าเพิ่งเข้าไปทำการเกษตรครับเพราะว่าอาจจะเจอช้างถ้ายิงยาสลบเข้าไป ช้างนะครับไม่รู้ทิศทางครับจะไปทางไหนไม่รู้แต่กระเจิงครับแล้วถามว่ายิง4ตัวนะครับพร้อมกันเลยไม่ใช่ครับยิงแต่ละตัวแต่ละตัวต้องใช้เวลาอีกยาวนานไม่รู้กี่วันระหว่างตามช้างแล้วก็คนยิงช้าง เพราะฉะนั้นพอยิงช้างตัวหนึ่งเสร็จปั๊บสลบไปปั๊บต้องเอาขึ้นรถใช่ไหมครับ จะเอาขึ้นรถจะยกยังไงจะไปยังไงนี่เป็นแผนครับกว่าจะเอากลับในพื้นที่ไงต้องใช้เวลานานเพราะฉะนั้นก็เลยประกาศให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ทุกคนครับตอนนี้ ระวังช้างแล้วเจ้าหน้าที่จะใช้เวลากี่วันนั้นไม่รู้เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นเดือนก็ได้
ก็จะว่าพาคุณสุวิทย์ไปดูหนูช่วงกลางคืนค่ะยืนเต็มแถวถนนเลยค่ะหนูแบบนี้มาจากไหนทางชาวบ้านเขาก็ถามมาค่ะมันเป็นพันๆตัวเลยก็กลัวว่าจะมีโรคติดต่อกันนะคะหรือว่าใครแอบมาให้อาหารมาหรือเปล่า
ครับโอ้ที่ไหนล่ะครับ โอ้
ดูค่ะค่อยๆดู
เยอะขนาดนี้เลยเหรอครับ
ยิ่งดู ยิ่งเยอะเอามาแล้วเดี๋ยวเยอะขึ้น้เรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆผู้สื่อข่าวก็ไปค่ะที่ปากเกร็ดนนทบุรีนะคะปรากฏว่านับได้เป็นร้อยอะคุณสุวิทย์
โอ เออ โอ้ยครับ
วิ่งกันเพ่นพ่านไปหมดใต้สะพานพระราม 4ค่ะตรงจุดนี้คนก็ข้ามถนนคนรอรถกัดนิ้วโป้เขาเลยนะคะ
เออ ครับ
เขาเรื่องว่าจะมีคนเอามาเลี้ยงก็ไม่รู้เพราะว่าจริงๆมันไม่น่าจะมาเยอะขนาดนี้ถ้ามันไม่มีอะไรกินค่ะก็ยืนเฝ้าดูกันสักพักอ้าวมาเลยนี่ไงมีชายคนหนึ่งค่ะอายุประมาณ55ปีถือถุงมาในถุงเนี่ยมีเศษอาหารเป็นพวกเศษผัก
เออ เออ อื
แล้วก็เศษข้าวอะไรเงี้ยเอามาโยนให้พอผู้ชายคนนี้มาหนูมารุมเต็มเลย
ม ครับ โอ้โอ้โอ้
แสดงว่ามีคนมาให้อาหารจริงอะพอมารุมปุ๊บอาชายคนนี้ก็เลยเทอาหารให้ค่ะคนก็ตะโกนบอกว่าลุงอย่าเอามาให้เลยผู้ชายคนนี้นะคะก็เฉยๆไม่ได้พูดอะไรจนพี่ที่อยู่แถวๆนั้นพี่อาสากู้ภัยก็บอกว่าไม่ต้องไปคุยกับแกหรอกแกหูตึงค่ะแล้วเป็นใบ้ด้วยไม่ได้ยินบางคนก็เลยคุยด้วยล่ามภาษามือกันไปนะคะใช้ภาษามือบอกว่าอย่าเอามาให้เลยเดี๋ยวหนูมันมาเยอะแต่แกก็ทำแบบนี้ทุกวันนั่นแหละค่ะ
อา อ้าว โอ้
ทุกคืนเลยพอให้อาหารหนูก็เยอะพอหนูเยอะก็ยิ่งต้องเอาอาหารมาให้เยอะขึ้นค่ะ
ครับ เออ ยิ่งให้ โอ
ใช่ก็เลยอยากจะฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่าเป็นไปได้ไหมจะมาช่วยดูแลปรับปรุงให้มันดีขึ้นหรือไปบอกกับลุงแกหน่อยบอกว่าอย่ามาให้เลยนะหนูเนี่ยมันอันตรายอาจจะเป็นพาหะนำโรคก็ได้เพราะว่าช่วงนี้ก็เตือนกันเรื่องฉี่หนูอยู่หน้าฝนนะเนาะคุณสุวิทย์เนาะถ้าเกิดว่าอยู่ดีๆน้ำมาฝนตกท่อมันระบายไม่ทันคนเดินลุยน้ำนี่หนูเป็นพันตัว
้ครับ เออครับ เออ อา ครับ อา อืมถูกต้องครับ เออ อืมครับ
กลัวว่าจะติดโรคเลปโตสไปโรซิสกันค่ะแล้วผักเหล่านี้มันเยอะขึ้นมันก็เหม็นด้วยนะเศษอาหารนะคะแต่หนูมันก็คงไม่มีอะไรกินนะไม่รู้จะว่ายังไงสงสารใครก่อนอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงมาดูค่ะใต้สะพานพระราม 4 5 แยกปากเกร็ดนนทบุรี
เออ เออครับ โอ้ เออ อื ม ครับโอ้นะขอประทานโทษนะครับข่าวนี้ความเห็นส่วนตัวผมนะครับไม่ต้องไปปราบหนูหรอกครับปราบคนครับ
ทำไมคะ บอกลุงให้อย่าไปให้เลยเนาะ
นะใช่ครับแต่ลุงก็หูหนวกอย่างที่ว่านะครับต้องมีคนไปทำความเข้าใจครับเพราะฉะนั้นเชื้อโรคเยอะมากนะครับนี่นะ
ค่ะ เฮ้ยหรือหนูนี่ได้กินได้ไหมคุณสุวิทย์เคยกินไหม
เออ ครับโอ้โหกินได้แต่ไม่มีใครกล้ากินหรอกคุณปรีชาแบบนี้นะ
อ๋อค่ะ
ไม่รู้จะตายหรือเปล่าคนไม่ทราบได้ครับ
อืม
ไปดูข่าวเรื่องของสัตว์ต่อดีกว่านะครับแต่เป็นพยูนสัตว์หายากใช่ไหมครับ
ค่ะ อ๋อ
โดยเฉพาะร้อนที่ผ่านมานะครับว่าพยูนอาจจะหมดจากประเทศไทยก็ได้
จะสูญพันธุ์อะ
แต่ปรากฏว่าพยูนตัวนี้นะครับนี่นะสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มแต่ตนเองนั้นบาดเจ็บครับ
ทำไมอะ
ชาวบ้านกำลังช่วยเหลือครับ อยู่ในพื้นที่จังหวัดพังงา ในเทศบาลตำบลพรุในอำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงาครับอยู่ในพื้นที่ชายทะเลบ้านแหลมล้าน หมู่ที่5นั่นเองครับชาวบ้านเนี่ยได้ไปเห็นพยูนในตัวใหญ่มากครับ โอ้โห มาเกยตื้นขึ้นมาทำไมครับ จะกลับฝั่งก็กลับไม่ได้ครับเพราะว่าน้ำลดแล้วทำยังไงครับชาวบ้านก็เลยเรียกกัน 4-5 คนครับมาช่วยครับวิธีการจะช่วยพยูนดูน่ากลัวใช่ไหมครับน่ากลัวครับเพราะว่าเขาตัวใหญ่ใช่ไหมแต่เขาพลิกตัวออกไปได้เพราะอะไรครับชาวบ้านเขาใช้เชือกมัดเอาไว้ครับ มัดเอาไว้เพื่อที่จะประคองพยูนเขาก็ดิ้นถ้าพูดภาษาง่ายๆก็คือดิ้นหนีตายแต่คนก็บอกว่าดิ้นหนีลงไปน้ำให้ลึกที่สุดนะลึกที่สุดนะ เอาในที่สุดแล้วก็สร้างความโล่งอกแล้วก็สบายใจให้กับคนช่วยครับเพราะว่าพยูนตัวนี้นะครับนี่นะออกสู่ทะเลน้ำลึกไปเรียบร้อยปลอดภัยเฮกันครับแต่เรื่องราวที่ว่านี้ข่าวดีตามมาเพราะอะไรครับ ปีที่แล้วมันร้อนใช่ไหมครับ ร้อนแล้วก็พายุนะครับมีมากที่สุดในประเทศไทยอยู่ที่ไหนครับจังหวัดตรังหลายคนเป็นห่วงมากครับว่าโอ้โหหญ้าทะเลตายครับมันร้อนแล้วพายุเลยครับนี่นะน้อยลงครับไม่มีอาหารไม่มีหญ้าทะเลกินตายแน่ครับหนีไปอยู่ที่อื่นนะครับเอาไปอยู่ที่ไหนบ้างก็ไม่ทราบได้แต่ในที่สุดแล้วยังมีรอยยิ้มตรงนี้เพราะชาวบ้านบอกครับ ฝนตกลงมาเยอะปรากฏว่าหญ้าทะเลเกิดขึ้นเยอะครับพยูนตัวนี้อาหารอันโอชะกินหญ้าอ่อนเนี่ยคุณเดชานะ
หญ้าทะเล
กินไปเรื่อยกินไปเรื่อยกินไปเรื่อยปรากฏว่า
ค่ะ
ไม่มองหลังครับน้ำทะเลลดครับน้ำลงพอดี
เออ อ้าว ไม่ทัน
กลับไม่ทันแล้วโชคดีที่คนมาเจอครับแล้วก็มาช่วยพยูนตัวนี้กลับสู่ทะเลลึกอย่างมีความสุขนี่นะโอ้ครับ
โถ พยุงพยูนกลับบ้านไปนะคะน้องน่ารักตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ
นะ ครับวันนี้ก็หมดเวลาพอดีเราก็จะส่งภาพความสุขให้กับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ
นี่แหละ โอลิมปิกนะ
ประวัติศาสตร์นะครับเหรียญเงินยกน้ำหนักโอลิมปิกนะครับเวฟวีรพลจากจังหวัดสุรินทร์
ค่ะ
วีรบุรุษของเราครับ
ดีใจค่ะ
ลาเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จันทร์ถึงศุกร์บ่าย3ช่อง9โมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย